สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่ พี่น้องสาธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง พี่น้องจุดประกาศวังยาวเพชรบูรณ์รวมถึงผู้ที่รับฟัง อยู่ทุกท่าน ในวันนี้ตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคม ค.ศ. 2024 ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัยขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน มาศึกษาบทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 21 ถึง 26 ให้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน
ลูกเอ๋ย อย่าให้สิ่งต่อไปนี้คลาดสายตาของเจ้า แต่จงเฝ้ารักษาไว้ คือสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ทั้งสองสิ่งจะเป็นชีวิตแก่เจ้า เป็นเครื่องประดับที่คอของเจ้า แล้วเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัย และเท้าของเจ้าจะไม่สะดุด เมื่อเจ้านอนเจ้าจะไม่หวาดผวา เมื่อเจ้านอนก็จะหลับสบาย อย่ากลัวความสยดสยองที่มาถึงอย่างฉับพลัน หรือกลัวความย่อยยับที่มาถึงคนอธรรม เพราะพระยาเวห์จะเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะทรงปกป้องเท้าของเจ้าจากการถูกจับ
บทเรียนข้อเดียวในวันนี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 21 ถึง 26 ในหัวข้อเรื่องถ้อยคำแห่งสติปัญญา มีสองบทเรียนด้วยกัน ให้เรามาดูในบทเรียนแรก การค้นหาความรู้ข้อ 21 ถึง 23 ลูกเอ๋ย อย่าให้สิ่งต่อไปนี้คลาดสายตาของเจ้า แต่จงเฝ้าระวังไว้ คือสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ในบทนี้เล็งถึงดุลพินิจและความสุขุมรอบคอบ ต้องรักษาไว้ให้เคร่งครัด และที่สำคัญก็คือ อะไร คือความแตกต่าง ของสองสิ่งนี้ ความสุขุมรอบคอบนั้น เล็งถึงความสามารถในการคิดและการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้ แต่สำหรับ ด้านของดุลพินิจนั้น มุมมองที่ดีนั้นพระเจ้าประทานให้แก่เฉพาะผู้ที่ติดตามพระองค์อย่างต่อเนื่องไม่ท้อถอยเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เมื่อนึกถึงดุลพินิจที่ดีจึงเล็งถึง ต้องประกอบด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยเช่นกัน แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นยังรวมถึงความรู้และความเข้าใจที่ได้รับมาจากการสั่งสอนทั้งมุมมองและความเข้าใจที่ชัดเจนลึกซึ้งซึ่งได้มาจากการรู้จัก และการประยุกต์ใช้พระวจนะ ของ การสำแดงชีวิต ออกมาเป็นการกระทำออกไปสู่ผู้อื่น ให้คนเหล่านั้นได้เห็นพระเจ้าความรักของพระเจ้า ผ่านชีวิตของเรา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขา อยากมาหาพระเจ้าต่อไปและยิ่งไปกว่านั้นก็คือยังรวมถึงการฝึกฝนและการมีระเบียบวินัยของชีวิตด้วยเช่นกัน และในข้อ 22 ในบทนี้ก็เล็งถึงคำสั่ง ให้ฟังคำสอนของบิดามารดาเพื่อการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมถูกต้องถ้าพ่อแม่ยำเกรงพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ก็จะช่วยให้ลูกๆมีทัศนคติและท่าทีเช่นเดียวกันด้วย แต่ ในยุคข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลนี้อาจมีข้อมูลมากมาย ได้เห็นได้ฟัง ดังนั้นแม้ความรู้จะมีมากแต่สติปัญญาก็พบได้ยากเพราะสติปัญญานั้น มีความหมายความเข้าใจที่เกินกว่าความรู้มากมาย มากนักจึงมีผล ต่อทัศนคติ และทุกด้านของชีวิต และยิ่งไปกว่านั้นก็คือรากฐานของความรู้ก็คือความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดที่มา ของสติปัญญา ก็คือเล็งถึงการถวายเกียรติศรัทธา ต่อพระองค์ ก็คือการดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้ฤทธิอำนาจและการทรงนำของพระองค์ ก็โดยเชื่อฟังพระวจนะ มีความเชื่อในพระเจ้าเป็นที่ตั้ง และเป็นจุดศูนย์กลาง ของชีวิตในโลกนี้ และยิ่งไปกว่านั้นก็เป็นหลักที่ใช้ควบคุมความเข้าใจ ทั้งทัศนคติ และการกระทำในทุกๆด้าน ดังนั้นจงวางใจในพระเจ้าเพราะพระองค์จะทำให้เราเฉลียวฉลาดหลักแหลมจริงๆและในข้อ 22 ในบทนี้ก็เล็งถึงคำสั่ง ให้ฟังคำสอนของบิดามารดาเพื่อการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมถูกต้องถ้าพ่อแม่ยำเกรงพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ก็จะช่วยให้ลูกๆมีทัศนคติและท่าทีเช่นเดียวกันด้วย แต่ ในยุคข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลนี้อาจมีข้อมูลมากมาย ได้เห็นได้ฟัง ดังนั้นแม้ความรู้จะมีมากแต่สติปัญญาก็พบได้ยากเพราะสติปัญญานั้น มีความหมายความเข้าใจที่เกินกว่าความรู้มากมาย มากนักจึงมีผล ต่อทัศนคติ และทุกด้านของชีวิต และยิ่งไปกว่านั้นก็คือรากฐานของความรู้ก็คือความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดที่มา ของสติปัญญา ก็คือเล็งถึงการถวายเกียรติศรัทธา ต่อพระองค์ ก็คือการดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้ฤทธิอำนาจและการทรงนำของพระองค์ ก็โดยเชื่อฟังพระวจนะ มีความเชื่อในพระเจ้าเป็นที่ตั้ง และเป็นจุดศูนย์กลาง ของชีวิตในโลกนี้ และยิ่งไปกว่านั้นก็เป็นหลักที่ใช้ควบคุมความเข้าใจ ทั้งทัศนคติ และการกระทำในทุกๆด้าน ดังนั้นจงวางใจในพระเจ้าเพราะพระองค์จะทำให้เราเฉลียวฉลาดหลักแหลมจริงๆในข้อ 23 ก็ได้กล่าวว่าแล้วเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัย และเท้าของเจ้าจะไม่สะดุด ซึ่งก็เล็งถึงปัญญาจะให้ความมั่นคงปลอดภัย เพราะจะทำให้เราเดินอย่างปลอดภัยในวิถีทางของพระองค์อันสมบูรณ์พร้อม ให้เรามาดูในบทเรียนที่2ชีวิตและความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ข้อ 24 ถึง 26 ในข้อ 24 ได้กล่าวว่าเมื่อเจ้านอนเจ้าจะไม่หวาดผวา เมื่อเจ้านอนก็จะหลับสบายอาเมน พระธรรมตอนนี้ก็เล็งถึง ผู้ที่วางใจในพระเจ้า อย่างเต็มที่ สุดใจ จึงทำให้ มีความมั่นใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เราจึงสามารถเสาะแสวงหาการปกป้องจากพระองค์ได้ เมื่อต้องเผชิญกับอันตรายในทุกรูปแบบทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพได้แน่นอน และในข้อ 25-26 ได้กล่าวว่าอย่ากลัวความสยดสยองที่มาถึงอย่างฉับพลัน หรือกลัวความย่อยยับ ที่มาถึงคนอธรรม เพราะพระยาเวห์ จะเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะทรงปกป้องเท้าของเจ้าจากการถูกจับ พระธรรมสองข้อนี้จึงเล็งถึงการที่พระองค์จะไม่ปล่อยให้บรรดาผู้ที่วางใจในพระองค์นั้น ต้องถูกจับหรือถูกทำลาย โดยกับดักของเหล่าศัตรู มีตัวอย่างในพระธรรมสองพงกษัตริย์ บทที่ 18 ข้อ 5 ซึ่งเล็งถึงท่าทีแห่งการวางใจในพระเจ้าของกษัตริย์เฮเสคียาที่ยิ่งใหญ่องค์หนึ่ง ในอาณาจักรยูดาห์ ก็คืออาณาจักรใต้ เพราะ ท่านวางใจและพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ อย่างลึกซึ้งและยิ่งไปกว่านั้นก็คือรักษาพระบัญชา ของพระองค์ กระตุ้นให้ประชาชนหันกลับจากบาปและมาหาพระองค์ สรุปจากบทเรียนสุภาษิตตอนนี้ให้ข้อคิดและสอนอะไรเรา 1. เล็งถึงสติปัญญานั้น ก็เป็นแนวคิด แนวทางในทางปฏิบัติที่สามารถประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตอย่างถูกต้อง และเป็นประโยชน์ที่ครอบคลุมชีวิตในทุกด้านของเรา ดังนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ และสำคัญนั่นก็คือสติปัญญานั่นเอง 2. ลักษณะชีวิตของคนที่ดำเนินตามคำแนะนำเหล่านี้ จะมีสามัญสำนึกที่ดี จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า และยิ่งไปกว่านั้น เราจะเกิดผลมาก และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า สติปัญญาจึงเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์ ต่อการบริหารจัดการชีวิตของเราในทุกด้าน 3. อีกทั้งกระบวนการวิธีการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพมีศักยภาพนั้นก็ต้องมีจุดเริ่มต้นด้วยสติปัญญาของพระเจ้า และที่สำคัญก็คือเราต้องยอมรับ ชื่นชมจงรักภักดี นั่นก็คือศรัทธายำเกรงพระองค์เสมอ เต็มใจเชื่อฟังพระคำของพระองค์ เป็นการส่วนตัวด้วยจริงใจ ร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงบริสุทธิ์ประเสริฐยิ่ง ทรงรักเมตตาโปรดปรานต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ วางใจในพระองค์พึ่งพาสติปัญญาและการช่วยกู้จากพระองค์ ตระหนักถึงการดำเนินชีวิตในแต่วัน ที่จะมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต มีความเชื่อเป็นที่ตั้งติดตามรับใช้พระองค์อย่างต่อเนื่องจนถึงที่สุดของชีวิต จึงอธิษฐานทูลร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ